EP นี้นะคะอยากให้เปิดใจสำหรับใครที่กำลังตามหารถมินิ MPV นะคะ มีแนะนำคันนี้เลยก็คือเจ้า Toyota Avanza รถปี 2020 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เป็นรุ่น 1.5G ปี 2020 อย่างที่มินบอกเลยนะคะ คันนี้เรือนไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 104,000 เท่านั้น เครดิตนะคะ คันนี้สามารถผ่อนได้เพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดราคามาให้เพียงแค่ 489,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของเขากันบ้างนะคะ คันนี้ออปชั่นเป็นอย่างไรนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่งอาจจะไม่แพ้กันกับรถ SUV คันใหญ่ๆเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของเขานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ดีไซน์กระจังหน้าของเขานะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้านั่นเองค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะส่องสว่างสำหรับการใช้งานถือว่าค่อนข้างดีมากค่ะ สำหรับยางของเขานะคะ ตัวเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาดหน้ายางของเขานะคะ ตัวนี้ 185/65 R15 นะคะ กระจกด้านข้างของเขานะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สามารถพับปรับไฟฟ้าได้ค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกข้างนะ แบบนี้เลย มือจับให้ระบบเซ็นทรัลล็อกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าครอบคลุมมากๆนะคะสำหรับการใช้งานตัวนี้ถือว่าออปชั่นดี ด้านหลังสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ให้สปอยเลอร์มาเรียบร้อยแล้วค่ะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟนะคะ ตัดรับแก้มซ้ายและแก้มขวาค่ะ คันนี้นะคะ เป็นไฟฮาโลเจนพร้อมไฟทับทิมด้านล่างค่ะ โลโก้ของเขานะคะ เป็นสีโครเมียม ตัดด้วยสีโครเมียมคาดประตูเปิดแบบนี้เลยนะพี่ ตัวรุ่นของเขานะคะ ก็คือ Avanza รุ่น G นั่นเอง พาไปชมด้านในนะคะสำหรับคนขับกันบ้างนะว่าภายในออปชั่นของเขาจัดได้มาขนาดไหน มาค่ะฝั่งนะคะ แผงประตูเปิดสำหรับฝั่งคนขับกันนะคะ ตัวนี้นะคะบุนุ่มมาแล้วตัดลายแบบสีแดงเลยนะคะพี่ ตัวนี้มีระบบตัวล็อกกระจกนะคะ ใช้งานถือว่าค่อนข้างง่ายเลยนะ ด้านล่างของเขานะคะ สามารถวางขวดน้ำได้ถึง 3ตำแหน่งด้วยกันหรือ คันนี้นะคะสามารถปรับทัศนวิสัยสำหรับการขับขี่นะคะ กระจกด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มุมมองในการขับขี่ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ในส่วนกุญแจนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่มีระบบ Engine Start นะคะ เป็นแบบไขสตาร์ทค่ะพี่สำหรับหน้าปัดเดือนไมล์ของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลขนะคะแบ่งผลแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะเป็น multifunction นะแบบ 3 ก้านแบบนี้เลย ใช้งานถือว่าค่อนข้างดีนะ คอนโซลของเขาจัดว่าดีมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาถือว่าสวยงามพร้อมกับสีโครเมียมนะ ในส่วนตรงนี้เลยค่ะพี่แอร์ของเขานะคะ เป็นระบบแอร์ออโต้นะ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดน่าจะอยู่ที่ 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีระบบการใช้งานนะคะการเปิดแอร์นะคะ หรือว่าปิดแอร์นะ แล้วมีระบบการใช้งานนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM นะคะ ฟังเพลงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ด้านล่างของเขาค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ ตรงนี้เลยสามารถวางเหรียญนะคะ หรือว่าใช้งานต่างๆในระดับหนึ่งนะคะ ที่ชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้มี power outlet มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึง 12 โวลต์หรือ 120 วัตต์นั่นเองค่ะ เกียร์นะคะพี่ คันนี้ให้เกียร์ออโต้มาเรียบร้อยแล้วพร้อมเบรกสายนะคะ แต่สำหรับคันนี้ค่ะ ไม่มีที่พักแขนนะคะ ซื้อเพิ่มก็ได้นะ ถ้าใครถนัดที่จะใช้ที่พักแขนค่ะ สำหรับด้านบนค่ะพี่ คันนี้นะคะ พี่มีม่านบังแดดพร้อมไฟส่องสว่างสามารถมองสิ่งของด้านล่างได้นะคะ ในที่มืดนั่นเอง ตัวนี้มีกระจกนะคะ มองด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเบาะผ้านะพี่ตัดด้วยด้ายสีแดง พร้อมตรงกลางของเขาอะนะคะ เป็นลายสีแดงนั่นเองค่ะพี่ ตัวนี้นะคะพี่ค่อนข้างสวยงามมาก ถือว่าจัดได้ดีมากๆเลยลวดลายของเขานะคะ ดีไซน์ถือว่าเป็นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ คันนี้นะคะ ถือว่าช่วยระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับเบาะเจ้าคันนี้นะ โครงสร้างของเขาค่ะ เราเริ่มจากด้านบนกันเลยนะคะ ต่อกันที่โครงสร้างนะคะสำหรับคันนี้ด้านหน้านะคะพี่เนาะเม็ดสีเม็ดอาร์ตนะคะ ยางนะคะ ถือว่า ค่อนข้างสวยงามมากๆคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักนะคะ หรือพลิกคว่ำถือว่าคันนี้สวยนะคะน็อตของเขานะคะ ไม่เคยไขเลยค่ะพี่ด้านข้างประตูเปิดนะคะ พร้อมกับตรงนี้เลยนะ ตัวล็อกประตูนะคะคันนี้นะคะเขาให้วิธีการเติมลมยางมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มี scuff plate มาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ดีไซน์ถือว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับใช้งานเพียงแค่มือเดียวนะ ค่ะเรามาดูเบาะแถว 2 กันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีเบาะให้นะคะ พร้อม ISOFIX นะคะ หรือที่ใส่คาร์ซีทนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะได้ 2 ตำแหน่งนะคะ และก็สามารถนั่งได้ถึง 3 คนนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีมากนะคะ มีระบบ Safety Belt 3 ตำแหน่งนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างสำหรับเจ้าคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับโครงสร้างแถว 2 นะคะ ถือว่างานค่อนข้างแบบเนี้ยบมากๆเลยนะคะพี่ ถ้าใครนะคะอยากได้คันนี้นะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะมินิ MVP นะ สวยเลย โครงสร้างนะคะ แถว 2 กันบ้างตัวนี้นะ นี่ ถือว่าสวยเลยนะคะพี่มี scuff plate นะคะ พร้อมผ้ายางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถว 2 นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ เรามาต่อกันที่เบาะนั่งแถว 3 กันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ นั่งได้ 2 ตำแหน่งนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ พี่ถือว่าค่อนข้างครบและครอบคลุมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ พี่มีไฟนะคะ ตรงกลางเพื่อส่องสว่างสำหรับการมองสัมภาระ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่วางของนะคะ พี่สามารถวางของได้กว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ถือว่าค่อนข้างแบบสวยนะคะ ตัวน็อตนะคะ พี่โครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการไขเนาะแต่ว่าอยู่ในสภาพการใช้งานนะคะ ปกติเลยนะน็อตเดิมนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวปั๊มนะคะ เดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะพี่ สำหรับด้านล่างของเขานะคะ มีโช้คนะคะสำหรับการใช้งานพร้อมกับล้อยางอะไหล่นะคะ ใต้ท้องรถคันนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะ ถ้าใครนะคะตามหารถ7ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบคลุมแบบนี้นะ มินแนะนำเลยค่ะพี่ ด้านหน้าสำหรับฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากโครงสร้างของเขาเลยนะคะ พี่น็อตเดิมนะคะ ไม่มีการไขใช้งานนะคะ พี่เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะ ถือว่าสภาพใช้งานนะคะ ถือว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ เราเริ่มนะคะจากด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวเราไปทางด้านขวากันบ้างค่ะนี่น็อตเดิมนะคะ พี่สำหรับคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องรถ 1.5 นั่นเองนะคะ พี่มาค่ะนี่น็อตนะคะ น็อตเดิมนะแทบจะไม่มีการไขเลยนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะ ยังอยู่สมบูรณ์มากๆค่ะ ตัวถังนะคะ พร้อมตัวเลขถังนะคะสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเดิมนะคะ ผลิตจากอินโดนีเซียนั่นเองค่ะพี่ สำหรับฝากระโปรงของเขานะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ พี่จากโรงงานพร้อมฉนวนกันความร้อนนะคะสำหรับการที่ขับรถนะคะนานๆ ตัวนี้นะคะ ช่วยระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของเขากันบ้างค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใช้เครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ 1.5 รุ่น G นะคะ ตัวนี้นะคะเขาขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เติมน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับรถ 7 ที่นั่งเป็นรถมินิ MVP นั่นเองค่ะ โครงสร้างของเขาถือว่าค่อนข้างสวยมากๆนะคะ ใครได้คันนี้ไป ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ไมล์เพียงแค่ 104,000 เท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Avanza ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.5G นะคะ ใครกำลังตามหานะคะ บอกได้คำเดียวคันนี้คุ้มมากนะคะพี่ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหามินได้นะค่าเรือนไมล์อยู่ที่ 104,000 เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคา 489,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหามินได้ที่ 062 586 604 ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ มินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ